สวัสดีค่ะพี่น้องตั้งหลายนะคะ วันฝนตก3วันรวดนะคะ อยู่บ้านไปนะคะ แม่ทำข้าวซอยน้อยไว้ให้นะคะ <laughs> ก็มากินข้าวซอยน้อยกันนะคะ ฝนตก3วันรวดวันนี้
น้ำท่วมเมืองยอง
น้ำท่วมเมืองยองนะคะก็
บนเมืองลงเต้กันเลยแบบ อันเต้ อันนี้มันใส่อ่ะ
อยากเอาคลิปมาให้ดูอยู่แต่ว่าโหลดเข้ามือถือแล้วมันไม่ได้เลยนะคะ
อ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ อยู่บ้านไปก็กินข้าวซอย
เอาสดๆเอาที่ใส่
เราฝังมันนั่นน่ะ
น้อย
มาหน่อย เอาที่ใส่มาหน่อย
ก็
นี่
ข้าว ก็แม่ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กินอย่างเดียว <laughs> กินแผ่นขาวดีกว่านะคะ แผ่นขาวอร่อย จิ้มน้ำพริกเอา ฝนตกทั้งวันตั้ง3วันวันนี้แล้วนะคะ เนี่ย ไม่หยุดเลย แต่ไม่ตกแรงนะคะ ที่ท่าขี้เหล็ก แต่ไม่รู้เมืองยองเขาตกแรงหรือเปล่าน้ำถึงท่วมขนาดนั้นนะคะ
นี่ค่ะเอาของไม้ก็
น้ำท่วมหนักมาก
ใช้เสื้อดำเนี่ย
บน นากัน
ของก็ไหลหมด แล้วก็ฟืนเขาก็ไหลหมดว่างั้นนะคะทำกับข้าวไม่ได้เลย สงสารมากเลย เขาน่าจะไม่ได้กินข้าวกัน
อืม
ไปน้องในเปิ้นมีโลไอ้เติมเพิ่นติ้มวงติ้มวงอันแจนไล่
ก็ แม่แต่แล้วไป
กันหมดเลย
ดูแกนะ
นั่น มาตรฐานอันนั้นก็ห้องแม่กลางมีรั้วมีรั้ว พี่ FC ได้เห็นหรือเปล่าบ้านแม่กลาง ตอนที่แล้วที่พาไปอ่ะ มีรั้วหรือว่ามีกระดินคอกันแม่กลาง
ความหมดตรงนั้นใช่ไหม
โอ้ไม่ของนะ
อืม
น้ำมัน
เดิมอยู่เมืองไม่สิริข้ามมันอ่ะ
นั่นนี่ นั่นกะ เดิมจู้
เดินบาน
อันวัด
นะบะ
เนี่ยเนาะ
มีที่วัดมีที่นี่ที่นี่แล้วก็
เดิมจู้นะ
ตั้งใส่เนี่ยที่บ้านนี่นะ อัน
พวกนั้นนั่นก็
บ้านนี่เข้ามา
อันนั้น
เนี่ยว่าแพทย์ไปทางนู้นเนาะ
คนมือกันไปสิริมือกัน
ไม่ใช่ข้าม
หมูจักบานน้ำเดือมึงยัง
อันนั้นนั่นกันน้ำยองอ่ะ
รวมของ
อ๋อน้ำยอง
ตามตองตรงนั้นจริง
หลายอันนะ
หลาย
ระวังดีนะเนี่ยนะ
เจ้ามายังเห็ดสองแผ่นอ่ะ อีกมือมาตั้งเล่นนี่เจ้าคอยหัน
เดินได้ก็เป็นนอนเลย
เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ดู
มันไม่ครบ
เตะเลย้
โอ ย อันนี้คือ
เน็ตดีอ่ะ
มันแต้มลงเลยนั่น
ถั่วเน่า
เน็ตปวด
เน้นจะมาเหรอเหรอ
ผมดีกันแล้วนี่
ได้ยังอันเครื่องเนี่ยอยากกินมั้ง
เน็ตก็ไม่ค่อยดี โอ้ เดี๋ยวก่อนดิ
ไอ้ของน้ำ
พอหันใส่อันแผ่นอันตะบุนในตาน้ำมันให้ขนมต้นเนี่ย เนี่ยนี่ก็เจ๋งมากนะคะ
ตาน้ำมัน
ใช่
อันทาน้ำมันมันอันเป็นถุงยางถุงยาง
อะไร เงินนานที่แรกมั่วนะก็
โยโอ้พองแล้ว
สวาก็หัน
โอ้อันกิบู
เอามาคนเอามือ
เอ้า โอ้ หม้อนะ
ใจหอดเลย
พอละ
หอนนิดนึง
เขา เขาจำถามเจ้า
นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็โหไหน น้ำมันจุ่มไหมเนื้อเนี่ยเอาแพดแพดแพดเนื้อเนี่ยอร่อย นี่อย่างนี้นะคะ น้ำมันจิ้ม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 เข้าไป ไม่อ้วนให้มันรู้ไป <laughs> อร่อยหอมหอมหอม
อันนี้มันมีเดียนหันแค่ขนาดนี้มันก็
ใครอะ ใครอะ
มันใจ
เอา
ไป
แอกหมูอ่ะ
โอ้ใจนี่ไข่ส้มเลยนั่นน่ะเฮ็ดได้แล้วนั่นเอาที่ร้านมาแล้ว เอาใส่ถุงอีกก็น่ะรอดโต๊ะมันตั้งแต่บ่บ่มันเจ็ดเลยเสร็จนั่นน่ะ
แล้วจะต้องให้เจ้าให้มันจะตกมัน
วันนะ นี่นะคะ มือมีข้างเดียว <laughs> อร่อยแน่นอน โอเค
มา
เสร็จแล้วนะคะของน้องเหมยไม่รู้กี่แผ่นนะคะ
พอเฒ่าโต
กินให้หมดนะคะ
พอเฒ่าโตอันขายเนื้อจีนมาเป็นไต้น่ะว่ะ
วันนี้ไม่กินข้าวละ ปรุงน้ำจิ้ม
ใจอ่ะปากมันไต้นั่นน่ะ
ถั่วเน่า
เขาซื้อว่าปอกมาคืนนี่ยอมฮะ อย่าหันในกิ๊บเขา
เขาหัน
ไป
ก็
ใน
ตายมั้ง
ถั่วเน่าเรามาขนโอโนโอโน
ก็ในเหตุมันนังคอนเขานั่น
ใส่เยอะๆถั่วเน่าของชอบนะคะ
แคนหันก็ที่หลักนั่นน่ะ แคนหันก็เหตุมันคอแต่คนเดียวไปนั่นน่ะ
ถั่วลิสงตามมา
พอเขาอีนึงโอ้ยนี่
ใช้กล้องมือถือก็เลยจะ <laughs> เห็นใกล้ๆหน่อย
พอเขามีที่นี่กะ ออกไปไหนแล้วก็มือไปนั่นน่ะก็เต้เขามาพอเฒ่าโตเนื้อจีนกันว่ะ
เห็น โอ้โอ้โอ้ เยอะไป ใส่น้ำตาลด้วย
เป็นดอนใต้ในว่ะมันนะพอเฒ่านี่
น้ำตาลของชอบ
แต่แต่ยังไปจะกังเหตุการณ์แน่
มันเผ็ดเผ็ดลงอ่ะมันเผ็ดกะ
เพชร กังเหตุการณ์แน่
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดใส่ไปเดี๋ยวก็เผ็ด
อยู่ที่หอมโหนี่กะเนี่ยบอกเว้ยเว้ยอันนั้นนึกว่าลูกค้าเปิดมาซื้อข้าวซอยไอ้ออกมาหาขึ้นนะ
มะนา ว
ย้อนหอเขาไหวนี่แล้วก็มามีได้ออกมาไปนี่หน่อยนี่
ขูดมะนาวน้ำผึ้งนะคะเนี่ย
ป้าน่ะก็เฮ็ด
ถูไล่
ผงชูรส
อีเตี้ยวได้ ไว้ก็ซอยลอยแล้วกุ้งไว้แล้วกินน้ำ
จบ อันนี้ชงเครื่องนะคะ ของน้องชาย สุกแล้วกลัวร้อนอยู่
เออ
<laughs> แต่มันก็ม่อนก็เลย
มันห้อนลง
กลัวอยู่
แต่มันก็ร้อนนะ
อ่ะเหอะไปแค่เองไปมีมือ
แล้วกันนะผ่อนเนี่ย
<laughs> ม่อนก็เลย
ห้อนนี่
เสียห่อนกับว่าจางยิบเลย
เอ้าอะไรมาโกอัน
เออ
โอ้โอ้
ทางหลังมันเนี่ยห่อน
ใจอ่อน
<laughs> กินละกินละ
ไปเมืองยองยังใส่ถั่วเน่าล่ะ กินข้าวซอยน้อยที่เมืองยองเลย
ต้องตัดให้เพื่อกินได้ง่ายขึ้นนะคะ
โอ้
ส่งกระดอง
ลาย
เออลืมใส่น้ำเลยบอก
ลายลูกต่อ
กินข้าวยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะกินก๋วยเตี๋ยว
น้ำเปิดใน
มันพอสุ่มกันขึ้นนะเนาะ
เขียน
ลาย
โอเค นี่นะคะ ไม่ได้กินตั้งนานนะคะ
พ่อชม
มักก็
เนี่ย อ๋อ
มักขึ้นมาจีนเลยปัญหามักสูงเนี่ย ปัญหามักสูง
ฟองอันนี้ไปแล้ว
แป๊บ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 
ไข่มันขึ้นมาเนี่ยอันนั้นอันนี้ชงเครื่องนะคะสีจะแดงๆหน่อย ใส่ลงไป
มาเสร็จก็
โอ้ใส่กรอกใส่บ้าอร่อย <laughs> มันเพี้ยนผิดเพี้ยนไป กินเสร็จแล้วหมดแล้วนะคะเหลือแค่นี้เองกินไม่หมดแล้วนะคะไปดูบรรยากาศ รอบบ้านน้องเหมย ฝนตกนะคะ ฝนตกเสื้อผ้าก็ไม่แห้งนะคะมืดครึ้ม 2-3 วันแล้วนะคะยังดีที่ไม่มีลม พายุ ต้นไม้ก็ งอกงาม นี่นะคะโอ้ย ล่มก่อน มอเตอร์ไซค์นะคะ กะว่าจะเปลี่ยนยางที่เนี่ยยางนอกนี่นะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนเตอร์นะคะฝนตกไม่มีที่ร่มที่จะแกะยางเลยนะคะที่พี่ FC ส่งมาให้น้องเหมยนะคะก็ ถ้าฝนไม่ตกกะว่าอยู่บ้านเฉยๆจะแกะทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็จะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยเหล็ก ตัวนี้มันออกแล้วถ้าแกะแล้วก็จะพ่นสีล้อเหล็กตรงนี้ใหม่ แล้วก็ไปซื้อเหล็กอันนี้มาใส่เปลี่ยนนะคะโอ้ไม่มีโอกาสจะได้เปลี่ยนเลยนะคะฝนตกไม่มีที่ร่มที่จะให้ น้องเหมยเปลี่ยนเลยนะคะดูบ้านน้องเหมยนะคะ ที่นั่น ร่มนี่มีอยู่แต่ตรงนั้นอะ เป็นรถพ่อแล้วนะคะ รถพ่อ <laughs> ที่สร้างไว้นะคะ ตรงนั้นมีแค่ที่ร่มตรงนั้นเองนะคะ แล้วก็เปียกหมดเลย ไม่มีที่แกะมอไซค์เลยนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะคะ ฝนนั่นเอง ฝนไม่หยุดสักทีนะคะ นี่เขาหมดฤดูกันแล้ว แต่บ้านน้องเหมยเพิ่งจะออก <laughs> เยอะแยะมากมาย อย่าให้ลมมานะคะ อันนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วนะคะ ประมาณนี้ เพิ่งประมาณนี้เองนะคะ ไอ้เล็กๆก็มี ร่วงไปก็มีเยอะนะคะ เพราะว่าลมมารอบที่แล้ว โอ้โห ร่วงไปเยอะมากนะคะ เกือบครึ่งกว่าเลยนะคะ นี่ก็เหลือกันแค่นี้ รอดูว่าจะได้กินตอนสุกหรือเปล่านะคะ นี่ ท้องฟ้า ตอนนี้นะคะ น้องเหมยก็พาพี่ๆออกมาดูนอกบ้านนะคะ มาดูว่า คลองหลังบ้านน้ำท่วมหรือเปล่านะคะ อ๋อ ไม่ท่วมไม่ขึ้นเลย แห้งสนิท ฝนไม่ค่อยแรงนะคะ ตกแบบเบาๆอ่ะ นี่คลองแถวบ้าน มีอันนั้นเยอะมาก อันนี้ก็คือสนามบอล สนามเทียม นี่นะคะ ก็โอ้โห สงสารคนเมืองยองมากนะคะ วัวควายก็ไหล หมูเอย ฟืนเอยไหลหมดนะคะ ก็น่าสงสารมากนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็เอาใจสู้ช่วยไปนะคะ อยู่ทางนี้ก็ อีกอย่าง ก็จะมาบอกพี่ๆว่า คุ้นๆใช่ไหมคะ สนามฟุตบอลนี้ที่คลิปน้องทิพย์ที่พี่ FC ท่านไหนที่เป็น FC น้องทิพย์นะคะ นี่เลยที่พักของน้องทิพย์จะมาให้พี่ๆได้ดูในโอกาสนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูหลังตึกหลังนี้แหละ ที่น้องทิพย์พักอยู่แต่ไม่รู้ว่าห้องไหนนะคะ เพราะว่า <laughs> น้องเหมยก็ไม่ได้เคยไป รู้วันนั้นก็คุยกันว่าน้องทิพย์อยู่ใกล้ๆสนามบอลก็ไปส่งข้างไปลองดูว่าจะใช่ไหมก็ใกล้ๆบ้านน้องเหมยเองนะคะ นี่ตึกนี้แหละ ที่น้องทิพย์ถ่ายคลิปลงมาแล้วจะเห็นสนามฟุตบอลเนี่ย แล้วก็บ้านน้องเหมยก็จะอยู่หลังเนี่ย สีเขียวเตี้ยๆชั้นเดียวนะคะ ก็ลองไปซูมกันดูนะคะ <laughs> ที่คลิปน้องทิพย์นะคะ พี่ๆที่เป็น FC ทั้งสองคนก็อาจจะได้เห็นเนาะนี่ก็จะเตี้ยกว่าหลังนี้นะ หลังนี้2ชั้นไง หลังบ้านน้องเหมยเขาจะชั้นเดียวนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยเห็นนะคะ อยู่ข้างหลัง แล้วก็ตรงมาเข้าซอยตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเองนะคะ ที่น้องทิพย์พัก แต่ว่าไม่เคยไปหากันเลย ไม่เคยได้เจอกันเลยหลังจากที่เจอกันร้านก๋วยเตี๋ยว โอเค เข้าบ้านแล้วค่ะ เข้าบ้านละ ขยะทั้งนั้นนะคะเนี่ย โอ้โห มีแต่อะไรบ่รู้ โอเค เข้าบ้านแล้ว ฝนตก 2-3 วัน น้องเหมยไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ก็ตอนแรกก็ <laughs> จะอยู่บ้านว่างๆ ถ้าฝนไม่ตกก็จะหาอะไรทำอะไรเงี้ย ฝนตกอย่างนี้ก็ โอ้โห หมดสิทธิ์ ไม่มีที่อยู่แล้วนะคะ ไม่มีที่จะให้ทำคลิปแล้ว แล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะแกะซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็เลยอยู่บ้านไปว่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้ฝนหยุด ไม่รู้ว่าจะหยุดตอนไหนนะคะ ไม่รู้ว่าจะตกอีกกี่วันนะคะ ก็เลย วันนี้มีคลิปให้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เข้าบ้านแล้วเด้อ นี่บ้านน้องเหมย อันนี้ก็หน้าปากซอย ซอยเล็กมาก แคบมากนะคะ ก็ไปแล้วยามฝนตกนะคะ บ๊ายบาย พี่ๆ FC ทุกคน เข้าบ้านแล้วนะคะ เข้าบ้านแล้วต้องใส่กุญแจ กลัวเขาเข้าบ้านช่วงโควิด <laughs> เราต้องเซฟตัวเองนะคะ ถ้าคนไม่รู้จักเราก็จะไม่มาเปิดให้นะคะ ล็อกไว้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ไหนแม่ยังทำ บ๊ายบาย